มีวันหนึ่ง ที่ผมโดนจับตัวมา ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ตอนผมกลับมาจากโรงเรียนเพื่อผมต้องกลับบ้านเพื่อมากินมาม่าส้มตำโจโจ อยู่ผมก็โดนใครสักคนจับตัวผมไป แล้วผมก็ไปอยู่ที่นี่ ในกระจก จะดันเหรอ ไม่จริงหรอกบ้าง เนี่ย นี่มันใครวะนั่นโอ้ผมเอง ผม AIS เฮ้ยปล่อยเขาตัวหดได้ยังอ่ะ ไม่หรอกฉันให้แกทดลองไปนิดนึง ครั้งเดียวนะ ไม่เอาไม่เอา กูเด้อมึงจัดเดี๋ยวฉันไม่มีทางเลือกนอกจากคำว่าต้องปิดไฟและมองกระจก ใช่แล้วนี่ตัวฉัน ฮะ แต่หน้ากูตัวไง1 2 3นี่คือฟ้ามืดมิด แล้วนี่ ฉันจะยืนจ้องกระจก ใกล้ชิด ไม่มีอะไรหรอกแค่การทดลองมันจะมีอะไรน่ากลัว เชื่อฉันไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก โอ้วัดทำไมผมโอ้โจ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  โอ้ ทำไมผมสั่นวะนั่น แต่แค่เรื่องนิดเดียวนะ ไม่มีจริงๆ อย่าง เรื่องปกติยังไงก็ไม่มีอะไรปกติ ปกติสิ ด็อกเตอร์แค่พาเราไปทำงานเฉยๆมันจะมีอะไร แค่ทดลองนิดนึงมันจะเป็นอะไรไปเจ้ากระจกตรงนั้นก็ดีเออ ใช่ด็อกเตอร์ไหมครับ ไม่ใช่ ฮะด็อกเอ้าด็อกเตอร์ไม่พูด OMG โอ้ย ใช่ด็อกเตอร์ไหมเนี่ยอาจจะเป็นด็อกเตอร์ก็เป็นได้ เชื่อฉัน ด็อกเตอร์อาตมาหาเราเอ้า อ๋อไม่ใช่เนี่ยมันหนูคอกข้องแอ หนูอาตมาเป็นเพื่อนเราได้อี มันต้องมีอะไรไม่สงกลัวอะไรฝันอะ เห็นอะไรเลยแล้วก็ได้ยินเสียงทีวีอย่างเดียว ก็ไม่มีอะไรนี่นะ มันต้องมีอะไร ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไร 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 ทำไมด็อกเตอร์กับท่อแอร์อะมาทำไม เขาไม่โผล่ออกมาสักทีนั่น ข้างบนอาจจะเป็นหนูก็เป็นได้เขาไม่โผล่มาให้เห็นหรอกแล้วคนที่ดึงกระตูก็คือด็อกเตอร์มั้งที่เปิดกระตูให้เราเพื่อหนีไปแกเขาไม่อยากหนี ไม่อยากเห็นวะ เสียงบ้าอะไรวะเนี่ยฮะทำไมฉันคอแข็ง แล้วลงไป มันก็ไม่มีอะไรหรอก นอกจากว่าต้องจ้องกระจกสักล้างไปข้างหน้า เดี๋ยวเรา ก็ได้ออกไปเองแหละให้ด็อกเตอร์เรียก ด็อกเตอร์ ผมได้ยินไปแล้วด็อกเตอร์อยู่ข้างนอกใครอยู่ข้างนอกมั่ง ไม่มีใครออกข้างนอกเลย ข้างนอกเลย มีใครอยู่ข้างนอกเปล่าฮะ What the ทำไมคำเปลี่ยนไปว่านั่น ฉันเริ่มบ้าแล้วเหรอโอ้ ทำไมตัวเองอยากเครียดมาในตัวเอง มันไม่มีเสียอะไรหรอก ด็อกเตอร์แค่เราทดลองหนึ่งครั้งเองมันจะมีอะไร มันจะมีอะไรใช่ไม่บอกจริงหรอก ฉันรู้สึกว่ามันแปลกๆไปนะ รู้สึกจ้องกระจกไปนานเกินไป มีอะไรแปลกๆทำไมจอผมสั่นวะนั่น โอ้ What the จอผมสั่นด้วย ว่าไม่มีใครฮะ What the นั่นมันฮิซาในเกมดอกโอ้ my god ว้าไปมาด้วยฮิซาในเกมดอกล่างซิกโอ้ห้องดูเละเทไปหมดเลยนั่น อุ้ยบ้า ว่าเฮ้ย เฮ้ยด็อกเตอร์นี่ด็อกเตอร์มาเร็วๆมาเร็วๆกูรู้สึกว่ามันไม่ปกติแล้ว ว่ามันไม่ปกติแล้ว ว่ามันปกติแล้วเนี่ยมันไม่ปกติ มันไม่ปกติด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ฮิซาในเกมดาวกำลังจ้องจะเซ็ตหยอกผม ฮิซาในเกมดาวมันจะฆ่าผมซิกมันจะฆ่าผมช่วยด้วย ซิกมันจะฆ่าผม ซิกมันจะฆ่าผมช่วยด้วยซิกจะเซ็ตหยอผมจะเซ็ตหยอใส่หัวใส่ไข่ด้วยช่วยผมด้วยช่วยหน่อยด็อกเตอร์ด็อกเตอร์มาเร็วๆได้ปะ มาเร็วๆมาเร็วๆมาเร็วๆฮะฮะใครอะฉัน ไม่นั่นมันเนี้ยเปิดไฟ What the มันไม่ยอมหายไป What the fuck ปกติ ได้เลย วิ่งเข้ามาเลย มาชิบเป้ มาเลยไกลล่างมาเลย มา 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 เอื้อ เอื้อ สรุปผมอยู่ในห้องทดลองนานเกินไปแล้วผมก็ตาย เฮ้อ ผมตายได้แดง เสียใจด้วยมึงตาย มึงแค่สรุปเป็นความเป็น AIS แกนะแกชูกาชูกาดู เฮ้ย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  ที่ตัวเองฟันเป็นเหรอเนี่ยโอ้ช่างเถอะผมไม่เป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นหรอกนะเพื่อนรอแต่ฉันดูหนังดีกว่า โอ้ฉันใจเหรอ ฉันไปเล่นน้ำหน่อย ไปต่อ นั่นแหละ ไปเล่นฮิสซาเกมดอดีฟ้า